สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้เหมือนเป็นการตอบคำถามนะครับพอดีมีลูกศิษย์สอบถามมาเมื่อสอบถามมาแล้วก็เลยถือโอกาสทำเป็นคลิปออกมาเลยนะครับ เพราะว่าจะได้มีประโยชน์ต่อ หลายๆท่านที่ ต้องการเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะครับลูกศิษย์ถามมาว่าทำงานไม่เป็นสุขเลย ไม่มีสมาธิ ไม่มีสติที่จะควบคุมได้ เพื่อนๆที่ทำงานเสียงดังกันมาก เวลาจะทำงานมันคิดไม่ออกมันจอกแจ๊กจอแจ จะมีวิธีทำยังไงเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องเหล่านี้นะครับก็ถือโอกาสนี้ทำเป็นคลิปออกมานะครับทำงานให้เป็นสุขด้วยสติ นะครับทำงานให้เป็นสุขด้วยสติ ซึ่งก็จะมีเรื่องของสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ บางคนบอกว่าสติมาปัญญาเกิดบางคนบอกว่าต้องเกิดปัญญาก่อนสิถึงจะมีสติ บางคนบอกว่า สมาธิไม่มีก็ไม่มีสติบางคนบอกว่าไม่มีสติก็ไม่มีสมาธิ เนาะอย่าไปคิดเยอะเพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องของไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่ไป คิดแบบนี้คิดแล้วปวดหัวไม่ต้องไปคิดนะครับเอาเป็นว่าทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัญญาล้วนมีประโยชน์ต่อตัวเราทั้งนั้นนะครับ อะไรจะเกิดก่อนอะไรก็แล้วแต่มันก็วนเวียนอยู่3อย่างนี่แหละ นะครับ เรามีสติ อยู่กับตัวเรา เราก็จะไม่รับรู้เรื่องอื่นเลยถ้าเราสามารถทำได้การจะทำได้มันต้องฝึก อยู่ๆจะทำเลยทันทีทันใดนั้นมันไม่มีทางเหมือนเรานั่งสมาธิ ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวามือขวาทับมือซ้ายมือซ้ายทับมือขวาหายใจเข้าออกพุทหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะครับพูดได้แต่ว่าพอเวลาทำเข้าจริงๆเนี่ยสมองเราก็จะคิดไอ้เรื่องนั้นกระโดดเข้ามาอีกแล้วไอ้เรื่องนี้ก็เข้ามาอีกแล้วโอ้ยเงินไม่พอใจโอ้ยปัญหานู่นโอ้ยปัญหานี่โอ้ยงานโอ้ยนู่นโอ้ยนี่เข้ามาเรากำลังจะพูดโธมันก็เข้ามาอีกแล้วพูดโธนั่นเป็นเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ย ยังไม่ได้ เข้าสติเข้าถึงอย่างแท้จริงได้ มันจึงต้องใช้คำว่าฝึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทันทีทันใดเลยยืนอยู่นั่งลงไปนั่งสมาธิแล้วสำเร็จเลยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับพระพุทธองค์หรือพระ โสดาบันหรือพระสงฆ์เรานี่แหละหลายๆรูปท่านก็ใช้เวลาหลายปีกว่าจะเข้าสู่ การนั่งสมาธิสำเร็จได้ นะครับไม่ได้หมายความว่า ทำวันเดียวแล้วสำเร็จได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาเรื่องของการทำงาน บอกว่าเพื่อนเพื่อนในที่ทำงานเสียงดังมากไม่มีสมาธิในการทำงานเลย นะครับ ก็จะแนะนำว่า เราต้องฝึก นะครับฝึกสติ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมีสติอยู่กับตัวเราก่อน นะครับเริ่มด้วย1นาทีก่อน ฉันจะไม่สนใจใครฉันจะสนใจอยู่ที่ปลายปากกาของฉันฉันจะสนใจอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของฉัน ถ้าเราใส่ใจอย่างนี้เราเรียกว่ามีสติใส่ใจอย่างนี้เนี่ย เราก็จะมีสมาธิอยู่กับจุดงานจุดนี้ของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ ฮึด แล้วมีสติ เราก็จะรับรู้อะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยนั่นเป็นเพราะตัวเราเราอย่าลืมว่าเราไม่สามารถไปห้ามใครได้เราไม่สามารถที่จะไปสั่งใครได้เพราะเราไม่ได้มีอำนาจทุกคนคือเพื่อน ต่อให้เราเดินไปบอกผู้บริหารต่อให้เราเดินไปบอกผู้จัดการมันก็จะเป็นผลร้ายกับตัวเรา ในบางกรณีทันทีเช่น ไอ้ขี้ฟ้อง ประจบสภ.มันก็เป็นเรื่องไม่ดีอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำให้ ฝึกตัวเองนะครับ วันละเล็กละน้อย แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนพระท่านฝึกสมาธิ นะครับ วันนี้เริ่มด้วย1นาทีเนี้ยฉันจะไม่สนใจใครจิตใจฉันจะอยู่ตรงนี้พอมันหลุดเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ฮึบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ1นาทีเป็น2นาทีเป็น3นาทีเป็น4นาทีหลุดเมื่อไหร่ก็เริ่มต้นใหม่หลุดเมื่อไหร่ก็เริ่มต้นใหม่แล้วมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยแล้วก็มัวไปกังวลกับมันเราก็บ้าไปกับมันเราก็ไม่มีสติ เราก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการคือ เราต้องมีสติกับตัวเรา คำถามบอกว่าไม่มีสมาธิในการทำงาน ผมก็บอกว่าเราต้องมีสติกับตัวเราก่อนเราต้องรู้ตัวเราก่อนว่ามีสติว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ณเวลานั้น เราจะไม่ไปฟังคนอื่นเราจะไม่ไปใส่ใจคนอื่นเราจะใส่ใจอยู่กับงานของเราตรงนี้ซึ่งเราเรียกว่ามีสติ นะครับ ต้องฝึกวันละเล็กวันละน้อย1นาที จะไม่สนใจใคร2นาทีจะไม่สนใจใคร3นาทีจะไม่สนใจใคร แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆเป็น10นาทีจะไม่สนใจใครจิตใจจะอยู่กับงานเคยไหมสักครั้งหนึ่งเนี่ยที่เรานั่งคิดอะไรเพลินๆแล้วมีคนมาพูดกับเรา แล้วเราไม่รู้เลยว่าเขาพูดอะไรกับเราเคยไหม นั่นแหละคือเราอยู่กับตัวเรา แบบนั้นเลย นะแบบนั้นเลย เราอยู่กับตัวเราเราจึงไม่ได้ยินใครพูดอะไรเพราะเราอยู่กับตัวเราคิดอยู่กับตัวเราคิดในเรื่องของเราคิดในเรื่องของเราอยู่กับตัวเรา เราจึงไม่ได้ยินใครพูดอะไรแบบนั้นเลยเมื่อเราฝึกได้อย่างนั้นปุ๊บเราก็จะอยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นมีสติ มีสติทุกครั้งอย่าหลุดสติสติของเราคือเรากำลังทำอะไรอยู่ จิตใจจดจ่อสมองอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่กับปลายปากกาอยู่กับเอกสารงานของเรา เรามุ่งหน้าอยู่ตรงนี้พอมันหลุดเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ฮึบเริ่มต้นใหม่ไม่หลุดเริ่มต้นใหม่เมื่อเรามีสติที่จะทำอย่างนี้ปุ๊บสมาธิในการทำงานเราก็จะเกิด ปัญญาเราก็จะตามมาว่าเราจะทำอะไรให้งานมันสำเร็จอย่างไรคิดงานออก แสดงว่าผมไล่แล้วว่าสติมาปัญญาเกิดสติมามีสติมีสมาธิมีสมาธิก็จะมีปัญญาในการที่จะดึงความสำเร็จของงานออกมา ถูกไหมเพราะว่าเรามี เวลาที่จะไปลงรายละเอียดของงานเมื่อเรามีเวลาลงรายละเอียดของงานเราก็จะได้ สิ่งที่มันเป็นความสำเร็จของงานเมื่อมันสำเร็จเราก็เกิดเป็นภูมิปัญญา นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญเลยเราต้องมีสติก่อน สติของเราคืออยู่กับตัวทุกเรื่องอยู่กับตัว ทุกเรื่องอยู่กับตัวมันอาจจะหลุดไป หลุดไปดึงกลับมาเริ่มต้นใหม่หลุดไปดึงกลับมาเริ่มต้นใหม่ถ้าเราทำจนชินเราทำจนชินแล้วเราก็จะไม่วอกแวกแล้ว แต่ เราต้องมีสติที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งนะครับการก้าวเดินไปข้างหน้าต้องก้าวแรก ผมก็บอกแล้วว่าเริ่มต้นด้วย1นาที อย่าหลุดไปหาใคร พอ1นาทีได้เป็น2นาที เป็น5นาทีเป็น10นาทีหนักๆเข้าเราจะเป็นคนที่ทำอะไรโดยไม่สนใจใครแล้วเพราะเรามีสติกับการทำงานของเราแล้วเพราะเราฝึกแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าเราไม่ไปใส่ใจใคร เราอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำ เพราะฉะนั้นต่อให้เสียงดังยังไงก็ ไม่ สะทกสะท้านต่อโสตประสาทของเรา เวลาพระท่านฝึกสมาธิท่านถึงไปฝึกในป่าเพราะว่าท่านเข้าไปแรกๆกังวลว่าผีมาสัตว์มาผีมาสัตว์มาเสียงก๊อกแก๊กนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเราท่านก็จะเตลิดเปิดเปิง แต่ท่านก็ต้องฝึกไงค่อยๆฝึกไปเรื่อยวันที่1วันที่2วันที่3นิ่งจนนิ่งจนนั่งคนเดียวในป่าได้อย่างโล่งขาวสะอาดไม่กังวลอะไร เมื่อไม่คิดอะไรไม่สนใจอะไรแล้ว ก็สามารถที่จะ เกิดสมาธิเกิดปัญญาต่างๆนานาได้ พระท่านก็ฝึกแบบนี้นะครับลองดูนะครับ มีสติกับตัวเองตั้งมั่นในสิ่งที่ทำแล้วเราจะสำเร็จ ขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณครับขอบุญรักษาพระคุ้มครองครับ